วันนี้ก็จะมีรถดีๆมานำเสนอนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าให้มาคุ้มถ้าไม่เชื่อนะครับว่าบรรจุได้มากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ สามารถลงไปนอนได้นะครับผมสวัสดีครับผมเซลโอนะครับจาก Perfect Car นะครับวันนี้ก็จะมีรถดีๆมานำเสนอนะครับผมจะเป็น CIAZ GL นะครับสีขาวนะครับผม รุ่นนี้เป็นรถอีโก้คาร์นะครับผมเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับผมเป็นตัวถังที่ใหญ่นะครับแล้วก็ ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 1,200 ความประหยัดน้ำมันนะครับ 20 กิโลต่อลิตรนะครับผมเรามาดูตัวรถกันดีครับไฟหน้าครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม ล้อ 15 นิ้วนะครับสีขาวมุกนะครับถ้าเป็นของศูนย์นะครับคุณอาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับผม ด้านท้ายนะครับจุมากเลยนะครับด้านท้ายนะครับกว้างมากครับผม ภายในนะครับมี ชุดปะยางพิเศษนะครับผมมีปั๊มลมแล้วก็มีซิลิโคนนะครับแล้วก็เครื่องมือนะครับผม รอยตะเข็บนะครับไม่มีชนหนักนะครับผม รถสวยจริงถ้าไม่เชื่อนะครับว่าบรรจุได้มากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ สามารถลงไปนอนได้นะครับผม ด้านท้ายนะครับก็กว้างขวางนะครับ แถมยังมีที่พับเบาะ ตรงกลางด้วยนะครับ ดูหรูหรามากครับผม ภายในนะครับเลกรูม เหลือๆนะครับผมสูง 170 เลกรูมยังเหลือเลยนะครับ หัวไม่ติดนะครับผม เรามาดูที่คนขับกันนะครับ กระจกนะครับปรับเป็นไฟฟ้านะครับผมบานแรกนะครับเป็นออโต้นะครับผมออโต้นะครับภายในนะครับกว้างนะครับกว้างขวางนะครับขับสบายนะครับผมรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับแนะนำนะครับให้ใช้นะครับผมไมล์ 16,100 นะครับหน้าจอนะครับทัชสกรีนตัวนี้ถือว่าให้มาคุ้มนะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับผมตัวนี้คุ้มมากกุญแจมีรีโมทนะครับมี2ดอกนะครับผมครับเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม ครับเครื่องยนต์นะครับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าประหยัดจริงๆนะฮะจากที่ผมเคยลองมาแล้วนะครับ20 โลลิตรทำได้สบายๆนะครับฝากระโปรงนะครับยังใหม่นะครับไม่มีแกะนะครับผม แล้วดูตะเข็บนะครับผม เม็ดรอยอาร์คนะครับยังอยู่ครบนะครับไม่มีชนหนักนะครับผม ครับคันนี้นะครับสวยงามจริงๆนะครับราคาถูกผ่อนสบายนะครับราคาคันนี้นะครับ 377,000 บาทนะครับผมผ่อนสบายๆ 5,000 ครับฝากพี่ๆน้องๆนะครับโปรดติดตามช่องนะครับผมถ้าสนใจนะครับโทรกิ้งก้างมาได้เลยนะครับยินดีบริการนะครับผมขอบคุณครับ